แต่ว่าพี่เอ๊ะนี่คือแบบว่าอยู่ในวงการมาคือก่อนที่จะมีชื่อเสียงเนี่ยก็อยู่ในวงการร้องเพลงมีนู่นเป็น backup เสียงเป็นคนร้องไกด์ให้คนอื่นอยู่แล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่อยู่ที่ตึกเนี่ยแหละครับ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาเป็นคนที่ร้องอย่างที่บอกไปช่องเสียงเขาเยอะมาก
ใช่
เมื่อเช้าเขามายืน warm เสียงเขามีแบบทุกชนิดเสียงเล็กเสียงน้อยเสียงโอเปร่าเลยเขามีทุกอย่างเลยนะ
ก็ที่พี่เฟียสบอกไงบอกว่า
ใช่ฮะ
30 ล้านเสียงเหรอ
เป็นนักร้องหลายสิบล้านเสียง
ร้องวาก ร้องวากมาก่อนได้กลัวมาก
ใช
อ๋อเหรอเคยร้อง่วักมาก่อนเหรอ
เอาก่อนนี้คือวากมาด้วยเหรอคะ
ใช่วากมาครับ
คุณนิดนึงซิเขาไม่เคยเห็น
อยากรู้ว่าวันวากยังไงอ่ะได้มา
ไม่เคยเห็นสายวากสายวากเป็นยังไง
ก็แบบ
สักนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่มีเธอแล้วกัน อะไรนะ บาดแผลเจ็บลึกอะไรนะอะไร
โอ
เออ
ผมลืมไปแล้ว
้
โอ้ยแต่แล้ว
นี่
มันไม่
เขาร้อง
โซสเปก
เจ็บคอเหรอ
ชุดเร็วเนาะ
เออ
ฮะ
เจ็บคอไหมเธอ
แสบคอไหมแสบคอไหม
ไม่แสบ
มันจะมีวิธีของเขาใช่ไหมคะ
หรอมันจะมีช่องเสียง
ใช่ใช่เหมือนพี่แนบอะครับพี่แนบก็ไม่เจ็บคอแล้วครับ
อ๋อก็จะมีช่องเสียงของเขา
มัน ก็จะมีช่องเสียงของเขาถ้าเป็นเราก็คือการแหกปาก
ใช่ฮะ
เป็นการตะโกนค่ะ
<laughs> ตะโกนไหนไหนอะไรวากวาก
เออ
บาดแผลไม่ได้ค่ะเป็นคนแหกปากอะค่ะ
<laughs>
ให้เป็นพิธีกรอย่างเงี้ย
นี่ แล้วไอ้หัวเราะแบบ <laughs> หัวเราะแห้งๆด้วยอ่ะ
ฉันเคยขึ้นคอนเสิร์ตดีเจ on stage อ่ะ
ค่ะ
พี่นิ่มสีฟ้าบอกว่าบุ๊คโกะคะ
ครับ
เปิดช่องคอค่ะไม่ใช่แหกปาก
รู้สึกช่องคอไม่ได้เปิดนะฮะอันนั้น
ไม่ได้เปิดเลยค่ะ
ซึ่งเอก็มาดังเปรี้ยงๆตอนที่ไปประกวด The Masked Singer เนี่ยแหละเนาะ
ใช่อันนั้นรอบสองครับพี่
โอ้โหตอนนั้นงานแบบแน่นๆเข้าโรงพยาบาลไป2 รอบ
ใช่ครับพี่
งานแน่นขนาดนั้นเลยเหรอ
วิ่งกี่งานตอนนั้น
แน่น ตอนนั้น
หน้ากากอีกาเนาะ
อืมใช่หน้ากากอีกา
ใช่ รายได้7 หลักสรรพากรโทรหาครับ
โอ้โห
อุ้ยตายละ
เหรอ
ใช่ฮะ
ต่อเดือนเหรอ7 หลักเนี่ย
ต่อปีครับปีฮะ
แน่นอนสิอ๋อต่อปีต่อปี
อ๋อไม่ใช่แล้วต่อปีไม่ได้
เออ
ไม่จริงไม่
ใช่อะ
ไม่จริงอ่ะโอ้ตอนนั้นเพราะตอนนั้นคืออะไรรู้ไหมช่วงที่งานเขาแน่นๆนะเราต้องไปถ่ายรายการต่างจังหวัดเยอะแยะนะไปตามสนามบินเจอเขาบ่อยมาก
จริง ค่ะ
ใช่
ที่เราไปเจอคุณ
อืม
พี่เฟียส
ตามสนามบินแล้วว่าอีกแล้วเหรอเดินทางว่าอ๋อผมไปร้อง
เดินทางเยอะ
ใช่ฮะ
เพลงที่นั่นที่นี่
เพราะว่าส่วนใหญ่ประสบการณ์ตัวเองก็คือเล่นในผับเล่นในร้านอาหารมาก่อน
ค่ะ อืม
อยู่แล้ว
อืม
คนก็จะรู้ว่าไอเนี่ยเล่นในร้านอาหารได้นะมันไม่
ด้วย
อืม
ได้เล่นแบบใครจะพยายามสักการไม่ใช่
ไม่มีเล่น
เออ
เลย
ใหญ่เล่นโต
เออเล่นใหญ่ได
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีการทัวร์คอนเสิร์ตในช่วงนั้น
้
ใช่ครับ
เออ
นะคะแล้วดูแลตัวเองยังไงดูแลครอบครัวยังไงอย่างเงี้ยแบ่งเวลายังไงคะ
ก็ ส่วนใหญ่ถ้าตอนที่ทัวร์คอนเสิร์ตนะครับก็ให้ภรรยาดูแลครับ
อืม
ค่ะ
ใช่เราก็หาเงินไปครับผม
อืม
ตอนนี้คือ
ก็แบ่งหน้าที่กันไป
แบ่งหน้าที่ไป
ใช่ใช
ตอน่นี้คือลูกสาม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของความรักของคุณเอ๊ะเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อก่อน
อืม
ครับ
เนี่ยเขาได้ฉายาเป็นผู้ชายเจ้าชู้มาก
เจ้าชู้
อ่าฮะ
เจ้าชู้ถึงขนาดว่าผู้หญิงจะเอามีดไล่ฟันแล้วน่ะ
ใช่ฮะ
เกิดอะไรขึ้นตอนนั้นน่ะ
ยังไงอ่ะ
ไปนอกใจเขาครับแล้วก็เราซ่อนโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าเหมือนกระเป๋าที่ผมพกอยู่นี่แหละครับ
อ่าก็คือ
แล้วก็คิดว่า
คือมีโทรศัพท์สองเครื่องอย่างเงี้ยเหรอ
ผู้ชายจะกระเป๋าใบใหญ่
ใช่
โอ้ย
แล้วไปซ่อนตรงหลืบไหนของกระเป๋า
มี หลืบที่ลึกที่สุดแล้วฮะ ที่มันอยู่ในซองเอกสาร
อ่
ค่ะ
ใช่ซึ่งออกซองเอกสารไม่น่าจะแกะดูฮะ
า
เออ
ใช่ครับผม
ก็เขาก็แกะดูจนได้
เขาก็แกะดูฮะ
เขาเจอโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
ครับผมก็วิ่งเลยครับ
เออ
ไม่ต้องถามอะไรแล้วฮะ
คนซึ่งคนนั้นก็คือภรรยาคนปัจจุบันไม่ใช่เอาอีกคนหนึ่งใน
ไม่ใช่ครับ
เป็น
อดีต
อันนั้น
แฟน
ไป
เป็นอดีตนะฮะ
กันอะไรอย่างนี้กัน
ค่ะแล้วก็
อืม
ใช่ครับ
เป็นอดีตไปแล้วตอนนั้น
ใช่ครับผม
แล้วพอตอนนี้เนี่ยหยุดแล้ว
หยุดแล้วครับเพราะมีลูกด้วย
มีลูกแล้วลูกส
อืม
ใช่เวลาคนมีลูกก็จะเขา
าม
จะรู้สึกเนาะ
อืม
ว่าเราจะรู้สึกยังไงก็เรารักครอบครัวรักลูก
ค่ะ
เออ
เราไม่เห็นไม่อยากให้ลูกร้อง้ไห้ไม่อยากให้ลูกเสียใจ
เปลี่ยนไปแล วเปลี่ยนไปแล
เออ้
วเออ
ทำไมถึงแบบหยุดที่คนนี้เพราะแฟนสวยมาก
เออ
ก็พอดีด้วยฮะพอดีที่ว่าเขาเติมเต็มเราด้วย
อืม
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ลูกๆน่ารักด้วย
คุณไปเจอคุณคนนี้ได้ไงคุณภรรยา
อืม
เจอร้านอาหารครับ
อืม
อืม
ใช่
ใครจีบใครฮะ
ไปเกี่ยวลูกค้ามาครับ
ไป <laughs> อ๋อจริงเหรอชอบ
<laughs> เขามาดูเอร้องเพลง
พี่เล่น
ใช่
เอ๊ะอยู่บนเวทีแล้วเขาก็มาทานอาหารที่ร้าน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วคือเห็นแล้วแบบปิ๊งเลยไหมตั้งแต่แรกเลยไหม
เขา เห็นเราไกลๆเขานึกว่าเราสูงฮะ
เออ
เออ
คือเขาสูงเกือบร้อยเขา107เอ๊ะเขาเกือบ170อะ
อ๋อเห
โอ้
เออ
รอ
168 ผม 165
เป็นผู้หญิงที่เออ
ค่ะ
แล้ว
ใช่
คือเขาก็
เอสูงเท่าไหร่
165ครับพี่
165 แต่เขาสูง168
ใช่ครับเขาเห็นว่าเรานึกว่าเราสูงฮะ
ยืนไกลๆบนเวที
พอยืนบนเวที
เออ
ใช่เขาก็เลยชอบ
เดินมาจีบ
อืม
พอเดินลงมาแค่นั้นแหละ โหเปลี่ยนใจทันไหมเนี่ย
<laughs> เออ
ไม่ทันแล้ว
เออไม่ทันละลูก
ไม่ทันแล้ว
ลงมาจากเวทีไม่ทันแล้ว
สามแล้วอ่ะ
นี่เพิ่งไปมา
เออ
เออ
ตอนต้นปีฮะกลับมาปุ๊บโควิดปั๊บเลยฮะ
ค่ะ
อืม
แต่ตอนนั้นโควิดรอบแรกตอนไปญี่ปุ่นนั้นผมไปเดือนกุมภา
เออ อืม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 
ค่ะ
อืม
ตอนยังไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อืมใช่
เราไม่คิดว่ามันมาไกลขนาดนี้
ค่ะ
มาไกลไม่พอคือเป็นต่อเนื่องยาวเลยเหมือนจะหายจะ
อืม
ใช่
หายจะหายก็ไม่หาย
ใช
อืม
กลั่บมาอีกนะ
ค่ะต้นปีที่แล้วต้นปีที่แล้วนี่ปี่ใหม่แล้วเอ๊ะ
ใช ครับผม
เออ ปีนั้นต้นปี 63นู่น
<laughs> ไวมะ เออต้นปีที่แล้ว
รู้สึกไม่ได้ออกจากบ้านมาเป็นปีแหละพี่
เออไม่ได้ไปไหนเลยพูดง่ายๆเถอะ
ไม่ค่อยได้ไปไหน
เอ๊ะแล้วตอนนี้
อ่าฮะ
ลูก
ก็เลยอยู่บ้านดูแลครอบครัวกันไป
อยู่บ้านดูแลครอบครัวครับ
ค่ะ
ถามถึง
แล้วก็ หารายได้พิเศษด้วย
ลูกสามมาแต่ละคนอายุเท่าไหร่คะ
อืม เออน้องๆเป็นยังไงบ้าง
ก็คนโต8ขวบครับ8ขวบ 5ขวบ2ขวบทุกคนห่างกัน3ปีหมดเลยครับ
อืม เออเขาได้ดูคลิปคุณพ่อร้องเพลงตาม
ใช่
YouTube อย่างนี้ไหม
ได้ดูฮะได้ดูฮะแต่เขาก็ไปเอาทางแบ็คพิงค์ครับ
แบ็คพิง
ชอบเต้นชอบ
อ๋อชอบเต้นสไตล์แบ็ค
อ๋อเป็นแนวแดนซ์
ใช่คนโตจะเป็นผู้หญิง
พิง
ค่ะ
ก็จะเต้นนิด
อืม
อ่า
นึงคนกลางก็จะเป็นผู้ชายก็เดี๋ยวนี้พาไปเล่น
เออ
เซิร์ฟสเก็ตอยู่ครับ
อ
อ๋อ
แสดง
ืม
ใช่
ว่าแต่ละคน character ชอบก็ไม่เหมือนกันมีใคร
ใช
ใช่ครั่บ
อยากเป็นนักร้องบ้างไหมฮะ
เออคุณพ่อ train
ไม่มีเลยครับ
จริงเหรอ
หรอ
ใช่แต่ตอนนี้ผมพยายามจะ
ไม่มีแววเลย มีแววไหม
ทำที่บ้านให้เป็นโรงเรียนสอนดนตรีอยู่
เออ
ค่ะอืม
เออเพราะว่าน่าเสียดายนะจริงๆอะเนาะ
พยายาม เหมือนต้องเอาของวางระเกะระกะให้เขาเล่นนะครับ
อืม
ต้องเป็นประมาณนั้น
ให้เขาพยายามอย่างนั้นให้เขาเล่นเอง
ใช่เรา คิดเหมือนเราตอนเด็กๆอะพี่
เออ
เออ
เราตอนเด็กๆเราแบบเฮ้ยเราเห็นกีตาร์มันวางอยู่เห็นกลองวางอยู่เฮ้ยมันคืออะไรวะ
อืม
เราก็ถึงไปเล่น
ลองมาเล่นดู
ลองเล่น
ใช
อ๋อให้เด็กๆบอก
่
เอาวันนี้
สนใจแต่คุณต้องลงไปเต้นเหมือนกับพระเจ้าโจ๊กอ่ะคุณโจ๊กเขาอ่ะสคูอ่ะ
ต้อง สมมติ
เขาเต้นแบ็คพิงกันกับลูกสาวสนุกสนาน
แล้วฮะ
แล้วอยากเห็นคุณเอเต้นแบ็คพิงบ้าง
เออ
อ๋อ
อืม
แบ็คพิง in the area
แล้ว
พี่เฟียสขอโทษนะคะ
นี่
พี่เฟียสร้องเพลงอื่นก่อน
ไม่ไม่ ไม่แล้ว
ถ้า
คุณเอ
คือ
พี่เฟียสอะ
คุณต้องทำให้ได้นะ
ถ้าพี่เฟียสเมื่อกี้คือพูดตรงๆเลยไหมคะ
พี่เปียก็ไม่ได้อ่ะเออ
ถ้าพี่เฟียสคือเมื่อกี้คือ10 ล้อถูกหวยค่ะ
ไม่และคือในฐานะแขกรับเชิญคุณเอ๊ทำไง
ครับ
ไม่ละคือ
ไม่เป็นไรฮะรู้จักกันมานานแล้ว
เป็นศิลปินเหมือนกันมานาน
ไม่แล้วช่วงเนี้ยลูกๆเรียนออนไลน์อ่ะเราจะปวดหัวไหมเล่าบรรยากาศ
อ่าฮะ โอ้โห ปวดหัวเป็นไงพี่
สามคนเลยอะ
อ๋อปวดหัวแก้ปัญหาเลยจ้างครูมาสอนที่บ้านเลย
ครับ ใช่ไหมฮะ
เออไอ้ปวดหัวไหม
แต่ค่าเทอมเท่าเดิมใช่ไหมพี่
ใช่ถ้า
ค่าเทอมไม่ลดนะฮะ
เพิ่มเติมคือค่าเรียนพิเศษด้วย
ไม่มีรถนะไม่มีรถ
แล้วยังไงสอนลูกยังไงเรียนออนไลน์
ก็ ก็ เราก็ login หา
3 คนด้วยอ่ะ
iPad หาโน้ตบุ๊กให้เขาผมก็สงสารคนที่ไม่ค่อยมีอะเนาะ
เออ
คนละเครื่องเลย
มันก็ลำบากเนาะ
แล้วลูก 3 คน
นะเท่ากับนี้ต้องคนละเครื่องอ่ะ
ใช
น่ะโอ้
่ เราก็ login อะไรให้เขาแล้วก็เปิดแล้วก็สอนอะไรให้เขาบางอันก็เป็นวิดีโอที่ดูย้อนหลังได้
อืม อืม
ค่ะ
บางอันก็จะเป็นสอนสด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าเวลาเขาเปิดกล้องก็จะเห็นเราเดินอยู่ข้างหลังนู่นนี่นี่เสียงดังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ทำนู่นทำนี่
อืม
อืม
ลำบากอยู่เหมือนกันฮะการเรียนออนไลน์แต่ดีใจมากที่จะเปิดเทอมแล้ว
เออ
1
1
หนึ่งม
กุมภาเนี้
กุมภา
า
ยเปิดเทอมละนะ
ใช่ฮะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่าเราก็ใจไม่ค่อยจะดีอยู่ฮะ
ค่ะ
เออแต่คุณดูดีใจกว่าลูกอีกนะที่ลูกจะได้ไปโรงเรียน
อืม
ดีเลยครับอยู่บ้านบ้านจะพังแล้วฮะ
พ่อแม่หลายคนดีใจค่ะดิฉันถามหลายคน10 คนก็คือ10
เออ
ใช่ครับตอนนี้วอลเปเปอร์หายไปข้างแล้วฮะ
คนเลย เขียนเลย นะงงไปหมดดีใจมากว่า
ปีนกำแพงกันเหรอที่บ้าน
ด
ลูกจะเปิดเทูอมแล้วไง
เออ
แต่ว่าในเปิดเทอมก็ต้องดูนะว่าโรงเรียนเขาจะมีมาตรการยังไงอาจจะมีการสลับมาเรียนมากกว่า
เออ ก็ต้องระวัง
มีคนพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
ค่ะใช่สลับเรียน
เพราะว่าถ้าเกิดจะให้ไปรวมทีเดียวมันน่าจะยากอ่ะ
ค่ะ ไม่ได้อืม
จริง จริงนะฮะ
แฉข่าวเช้า